สวัสดีจ้า เกษตร24 เพจหลักบริษัทจ้า วันนี้หนูจะขอมาทำการละลายตัวไทอะมีทอกแซมให้ลูกค้าดูนะจ๊ะ ไทอะมีทอกแซมตัวนี้ความเข้มข้น 25% เลยจ้า อยู่ในกลุ่ม 4A เป็นยาเย็น สามารถกำจัดได้ทั้งเพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย เพลี้ยไก่แจ้ และเพลี้ยทุกชนิดเลยนะจ๊ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยจ้า ไม่ทำผลกระทบต่อพืชแน่นอน หากมีการระบาดในเพลี้ยแป้งและเพลี้ยหอยเป็นจำนวนมาก แนะนำให้ใส่ออยล์ลงไปด้วย เพราะจะทำให้ไข่เพลี้ยเนี่ยฝ่อแห้งและหลุดไปจ้า ยาตัวนี้สามารถคุมได้ 10-14 วันเลยนะจ๊ะ กล่องนี้ ภายในกล่องจะเป็นถุงขนาด 1 กิโล นี่จ้า ตัวเนื้อสารนะจ๊ะ เนื้อสารจะเป็นเนื้อสีขาว เป็นเกล็ดสีขาวแบบนี้จ้า ตัวเนื้อจะเป็นเกล็ดสีขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะ โดยอัตราการใช้หนูจะแนะนำอยู่ที่ 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร 20 กรัมจะประมาณ 4 ช้อนนี้เลยนะจ๊ะ หรือหากใช้ถัง 200 ลิตร สามารถใช้ 200 กรัม หรือประมาณ 2 ขีดบ้านเราได้เลยจ้า 1 กิโลจะสามารถผสมได้ประมาณ 5 ถัง 200 ลิตรเลยนะจ๊ะ นี่จ้า เมื่อทำการละลายแล้วเนื้อจะเป็นสีแบบนี้นะจ๊ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยจ้า หรือทักข้อความของทางบริษัทมาได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ